ครับผมสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเป็นประจำเช่นเคยกับผมโค้ชตี๋ ไอที review App นะครับ มาเจอกับท่านในวันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆมาฝากท่านอีกเป็นประจำเช่นเคยครับ ซึ่งเช่นเดียวกันกับที่หน้าจอผมตอนนี้ ก็จะเป็นการสร้างแบบฟอร์มนะครับขึ้นมาในระบบแล้วก็ทำการกรอกข้อมูล เสร็จแล้วข้อมูลที่ผ่านการกรอกแบบฟอร์มนี้ก็จะถูกจัดเก็บใน Google Sheet นะครับ ซึ่งความพิเศษของแบบฟอร์มนี้นั่นก็คือ สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลนะครับ ล้างข้อมูลแล้วก็ค้นหาข้อมูลเมื่อค้นหาเจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะลบหรือทำการปรับปรุงข้อมูลได้เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำงานว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ ผมจะลองใส่ตรง first name ตรงนี้นะครับ เป็นณรงค์วิทย์ก็แล้วกันนะครับณรงค์วิทย์อ่าณรงค์วิทย์ นะครับนามสกุลสิงห์บุตรนะครับ เป็นชื่อผมเองนะครับ นะถนน นะสถลมาร์กนะครับ บ้านผมอยู่อำเภอวารินชำราบนะครับ สถลมาร์กอ่าโอเค นะครับอำเภอวารินชำราบนะครับ state ก็คือจังหวัดอุบลราชธานี รหัส สามสี่หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ สามสี่ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ อีเมลก็เป็น it review app ก็แล้วกันนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราทำการกรอกข้อมูลจนครบเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถคลิกที่ปุ่ม add record ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะถูกจัดเก็บลงใน Google Sheet ที่เป็นฐานข้อมูลนะครับ เสร็จต่อจากนั้นเราลองเคลียร์ข้อมูลแล้วก็ข้อมูลก็จะว่างเปล่า ทีนี้ลองมาลองค้นดูว่าถ้าเรา search ชื่อเราที่พิมพ์เมื่อสักครู่นี้จะเจอหรือไม่ ผมก็จะลองใส่เป็นณรงค์วิทย์นะครับ ณรงค์วิทย์นะครับปุ๊บเสร็จแล้วผมลองคลิกที่ปุ่ม Search นะครับ ก็จะทำการค้นพบข้อมูลในดังกล่าวนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ หรือต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วก็สามารถคลิกปุ่มอัปเดตนะครับทำการพิมพ์ลงในช่องดังกล่าว แล้วก็คลิกที่ปุ่มอัปเดต หรือไม่ต้องการก็สามารถกดปุ่ม delete ได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานของขั้นตอนที่เราจะพาท่านสร้างในวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาละเมื่อพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือในการสร้างไปพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก ให้ท่านเข้ามาในส่วนของตัว Gmail นะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ปุ่ม เก้า จุดนะจุดเก้าจุดของตัว Google App ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาที่คำว่า Drive นะครับในเครื่องของท่าน เป็นเมนูภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วแต่ท่านจะทำการกำหนดค่านะครับ ต่อจากนั้นผมก็จะมาคลิกจุดเดิมนะครับ แล้วก็มาคลิกที่คำว่า Google Sheet นะครับ ตรงนี้นะครับด้านล่างจุดนี้นะครับ กดเจอแล้วกดหนึ่งครั้งเลยนะครับหนึ่งครั้งเข้าไปที่ Google Sheet เมื่อเราได้ Google Sheet เสร็จแล้วท่านจะเห็นว่าแบบฟอร์มดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้ก็จะมี field ที่ชื่อว่า first name นะครับ last name street city state นะครับ zip ก็คือรหัส ไปรษณีย์แล้วก็อีเมลนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แต่ผมจะใส่เป็น ไอ ดี อีกหนึ่งเป็นแปดแล้วก็มีวันที่เราสร้างอีกหนึ่งอันนะครับ มาดูว่าเราจะทำอย่างไร ในที่นี้ผมทำการพิมพ์ไว้ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ Copy จากตรงนี้ไปใส่เลยนะครับ เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว ผมจะทำการ Copy อันแรกไปเป็น ไอ ดี นะครับ และผมก็ไปเปิดในส่วนตรงนี้นะครับ เป็น ไอ ดี คอลัมน์แรกนะ เข้ามาใน Google Sheet อันดับแรกท่านทำการคลิกที่ปุ่มว่างก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะสร้างเป็นไฟล์สำหรับจัดเก็บข้อมูลของเรานะครับ ในเซลล์ เอ หนึ่ง ตรงนี้ผมก็ใส่ลงไปเลยเป็น ไอ ดี นะครับนะเซลล์ที่สองก็เลื่อนมาเป็น first name นะครับ เป็นชื่อ นะครับ ตรงนี้นะครับเซลล์ ซี หนึ่ง ผมก็ใส่เป็น last name นะครับ ตรงนี้ลงไป เซลล์ ดี หนึ่ง ผมก็จะใส่เป็น street นะครับ ถนนนะครับ อ่า เซลล์ อี หนึ่ง ผมก็จะใส่เป็นคำว่า city คือ เมืองหรืออำเภอที่เราอยู่นะครับ นะเซลล์ต่อไปคือ เอฟ หนึ่ง ผมจะใส่เป็น state นะครับ คือจังหวัด ตรงนี้นะครับ แล้วเซลล์ จี หนึ่ง ผมก็จะใส่เป็นตัว zip นะครับ ก็คือรหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วเซลล์ เอช หนึ่ง ผมก็จะใส่เป็นอีเมลนะครับ ลงไปเลยตรงนี้ แล้วเซลล์สุดท้ายคือ ไอ หนึ่ง นะครับ ผมก็จะใส่เป็นวันที่เราทำการสร้างข้อมูลนั้นขึ้นมานะครับน่าครบเรียบร้อยนะครับ นี่คือข้อมูลที่เราจะใส่ลงไปเดี๋ยวสักครู่เราจะไปเขียนสคริปต์นะครับ แล้วเมื่อสคริปต์มันถูกต้อง มันก็สามารถบันทึกข้อมูลลงในฐานข้อมูลดังกล่าวได้นะครับ ทีนี้ด้านล่างตรงนี้จากชีตหนึ่งผมจะใส่หรือเปลี่ยนให้มันเป็นคำว่า data ก็แล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลก็แล้วกัน data ตรงนี้นะครับ ส่วน spreadsheet ไม่มีชื่อตรงนี้ ผมจะใส่เป็น web app ก็แล้วกันนะครับ web app test ก็แล้วกันอ่าตรงนี้นะครับ web app test นะครับ เพื่อให้เราเห็นในความง่ายของการใช้งาน เมื่อเราเตรียมฐานข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปให้ท่านไปคลิกที่คำว่าส่วนขยายนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเครื่องแต่ละเครื่องนั้นตั้งเป็นเมนูอะไรไว้ เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ ในที่นี้ผมตั้งเป็นภาษาไทยไว้ เสร็จแล้วผมก็เลื่อนลงมาที่ app script ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งลงไป นะครับ เราทำงานกันอยู่แค่ สอง ไฟล์นะครับ คือไฟล์ที่เป็น .gs กับ .html นะครับ เมื่อเราทำการสร้างไฟล์นี้เสร็จนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ท่านทำการใส่ชื่อโครงการด้วยชื่อตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะใส่เป็น web app test ก็แล้วกันนะครับนะเสร็จแล้วผมคลิกที่คำว่าเปลี่ยนชื่อครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น web app test แล้วนะครับ จุดต่อไปที่เราจะดำเนินการนั่นก็คือใส่ตรงรหัสตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมเตรียมรหัสตรงนี้ไว้ท่านเดี๋ยว ลิงก์นี้ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปที่ท่านดูในวันนี้แล้วก็แล้วกันนะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นอันที่หกนะครับ อันนี้ผมจะรวมไฟล์ Google Script ที่ผมทำแล้วก็ใช้งานจริง แล้วก็เอามาเรียบเรียงให้ท่านได้ใช้งานต่อได้อย่างสบาย ไฟล์แรกที่ผมจะทำคือ code dot js นะครับ ท่านก็เลื่อนลงมา ท่านก็ copy ตรงนี้เลยนะครับ คลิกปุ่มนี้เลย กดลงไปหนึ่งครั้งที่ copy เสร็จแล้วท่านก็ทำการนำลงมาวางตรงนี้นะครับ ที่รหัสจุด จี เอส นะทำการ select แล้วก็ลบข้อมูลเดิมทิ้ง เสร็จแล้วทำการ Ctrl V หรือคลิกขวาวางก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเปลี่ยนตรงนี้จากรหัส จี เอส หาลองเปลี่ยนแล้วกันให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็จะใส่เป็นโค้ดนะครับ C O D E นะครับโค้ดอ่าเดี๋ยวเราจะกลับมาอธิบายนะครับ ไฟล์ที่สองที่เราจะสร้างนะครับ ในนี้เรียบร้อยแล้ว ผมทำการเตรียมไว้ท่านเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า web app dot html นะครับ เหมือนเดิมท่านก็ทำการคลิกปุ่มตรงนี้นะครับ copy เสร็จแล้วท่านก็มาที่ตรงไฟล์สคริปต์ของเรานะครับ เดิมทีมันจะไม่มีไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ท่านก็คลิกที่เครื่องหมายบวกได้เลย กดหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนลงมาที่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ผมก็จะพิมพ์เป็นเว็บนะครับ app นะครับอ่า .html เราไม่ต้องพิมพ์นะครับ มันจะสร้างเองอัตโนมัตินะครับ ปุ๊บกดหนึ่งครั้งนี่ได้แล้วนะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งลงไปทำการ select ข้อมูลทั้งหมดกดปุ่ม delete แล้วก็ทำการ Ctrl V โค้ดที่เรา copy มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมีสองไฟล์แค่นี้เองครับที่เราจะใช้ในการทำงาน ท่านก็จะเห็นว่าอ้าวละครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายโค้ดแต่ละตัวนะครับ โค้ดตัวแรกเป็นโค้ดจุด จี เอส ตรงนี้จะเป็นไฟล์ที่เราใช้ในการเชื่อมโยงไปยังสคริปต์นะครับ อันดับแรกหลังจากเราคลิกที่ปุ่มเรียกใช้ มันจะทำการเรียกไฟล์นะครับ หรือฟังก์ชัน do get ตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งจะทำการเรียกไฟล์ที่ชื่อว่า web app ตรงนี้ขึ้นมานะครับ web app นะไฟล์นี้นะครับขึ้นมานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัว A ใหญ่แล้วกันนะครับ ให้มันเหมือนกันก่อน web app นะครับอ่าโอเคนะครับอ่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ web app ตรงนี้ก็เหมือนกัน ทีนี้เมื่อทำการเรียกใช้เสร็จปุ๊บให้ทำการดึงข้อมูลหรือเชื่อมโยงข้อมูลที่เป็นไฟล์ spreadsheet หรือ Google Sheet ของเรา ซึ่งก็จะเรียก get sheet by name นั่นก็คือไฟล์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นคือไฟล์ตัว data ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับทำการดึงขึ้นมา เสร็จแล้วก็ทำการ search หาข้อมูลนะครับว่าเราจะใช้ข้อมูลในส่วนไหนในการดึงข้อมูลขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วฟังก์ชันต่อไปคือฟังก์ชันอัปเดต อันนี้กรณีที่เราต้องทำการค้นเจอนะครับ ก็จะมีการอัปเดต อัปเดตก็จะเรียกใช้ตัวแปรเหล่านี้ที่เราตั้งมาในใน ไอ ดี ของเรานะครับ แล้วก็จะเรียกไปใช้งานที่ sheet name ที่ชื่อว่า data นะครับ เสร็จแล้วตัวต่อไปคือถ้าต้องการลบก็คลิกที่ปุ่มลบนะครับ ซึ่งก็จะทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน delete record ตรงนี้นะครับ โดยใช้ ไอ ดี เป็นหลักนะครับ และหลังจากนั้นคือถ้าเราต้องการเพิ่มข้อมูลในระบบก็จะทำการเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า add record ตรงนี้นะครับทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไปจัดเก็บใน Google Sheet แล้วก็ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งคือฟังก์ชัน search record ก็คือการค้นหาข้อมูลที่เราพิมพ์ลงไปในระบบเมื่อสักครู่นี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันผมจะไม่อธิบายทุกบรรทัดนะครับ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างใช้เวลายาวมากถ้าไปอธิบายทุกตัวนะครับ ก็ท่านไหนที่มีพื้นฐานในการเขียน Google Script อยู่แล้วก็จะได้เร็วนะครับนิดหนึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จไฟล์ที่ หนึ่ง ทีนี้ไฟล์ที่ สอง คือ web app dot html ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการประกาศเรียกใช้นะครับ รวมถึงดึงฟังก์ชันที่จะใช้งานอย่างเช่นตัวแรก add new ไอ add row ขออภัยครับ add row เวลาที่เรามีการคลิกปุ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าปุ่มนี้นะครับคำสั่งไม่มีผิดพลาดก็จะทำการบันทึกข้อมูลนะครับจากตัวแปรที่เราสร้างมาจัดเก็บในตัวแปรตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการ record ข้อมูลลงไปตามฟังก์ชันที่เราเขียนไว้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงคือฟังก์ชัน clear record นะครับ ก็คือกรณีที่เรามีการบันทึกข้อมูลลงไปแล้วนะครับ ข้อมูลยังจะคงค้างอยู่ในช่อง text box นะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม clear นะครับ มันก็จะทำการล้างข้อมูลในช่อง text box ต่างๆนะครับ ให้เราสามารถเห็นเป็นข้อมูลว่างเปล่า เพื่อที่เราจะทำการเพิ่ม record ใหม่ หรือทำการค้นหา record ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ update record อ่าต่อต่อไปก็เป็นฟังก์ชัน delete record นะครับ รวมถึงฟังก์ชันตัว show record ตรงนี้นะครับ search record ตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกัน ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นสคริปต์นะครับที่เอาไว้นะครับในการเขียนเป็นภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับขึ้นมาในการใช้งานนะครับ รวมถึงอันสุดท้ายด้วยนะครับ เวลาที่เรามีการประกาศข้อมูลเรียกใช้ข้อมูลแล้วก็จะดึงโครงสร้างของ เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาโชว์ตรงนี้นะครับ เอาละเมื่อเรียบร้อยเรียบร้อยในส่วนตรงนี้แล้ว ก็ให้ท่านทำการมาคลิกจุดแรกนะครับ กลับมาที่โค้ดก่อนนะครับ จุดนี้ code จุด จี เอส เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึกอีกรอบหนึ่งนะต่อจากนั้นให้ท่านคลิกที่ปุ่มเรียกใช้นะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากเขียนเสร็จปุ๊บจะต้องเรียกใช้ก่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในระบบส่วนล่างตรงนี้จะขึ้นคำว่าบันทึกการดำเนินการ จนกว่าจะดำเนินการเรียบร้อย เราถึงจะสามารถทำการรันนะครับ ไฟล์ที่เป็น Google Script ขึ้นมา เอาละครับ เมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเรากดนะครับ ก็จะระบบก็จะให้เราตรวจสอบสิทธิ์ว่าคุณจะให้เข้าถึงสิทธิ์ของ User ไหนนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งก็จะให้ท่านเลือกว่าท่านจะให้เข้าถึงอีเมลไหน ผมก็เลือกอีเมลที่ผมทำการสร้างคือ itreviewapp at gmail ก็แล้วกันนะครับ เสร็จต่อจากนั้นให้ท่านคลิกที่ปุ่มขั้นสูง แล้วเลื่อนลงมาที่ไปที่เว็บแอป test ไม่ปลอดภัยนะครับ กดหนึ่งครั้งลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มอนุญาตตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งถ้าสมบูรณ์เรียบร้อยไม่มีผิดพลาดนะครับอันนี้ก็จะมีผิดพลาดนะครับเว็บแอป อันนี้ไม่สามารถค้นหาเจอ อ๋อ เจอแล้วครับ จุดนี้ผมพิมพ์ผิดเมื่อสักครู่นี้ผมลืมตัว B ครับ นี่นะครับ เป็น B เล็กแล้วกัน นี่ครับ อ่า เจอละข้อผิดพลาด เรียกใช้ใหม่ครับ อ่าโอเค ถ้าสมบูรณ์เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะนำระบบนี้ไปทดสอบกัน มาดูว่ามันจะทดสอบผ่านหรือไม่นะครับ ต่อจากนั้นให้ท่านมาคลิกที่ ปุ่มนี้นะครับ การทำให้ใช้งานได้ กดหนึ่งครั้ง แล้วไปเลือกที่การทำให้ใช้งานได้ในรายการใหม่ กดหนึ่งครั้งลงมานะครับ แล้วก็ให้ท่านไปเลือกประเภท เราก็คลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ เลือกเป็นเว็บแอปหนึ่งครั้ง คำอธิบายใหม่จะเขียนหรือไม่ ผมก็ลองใส่แล้วกันนะครับ web app test ก็แล้วกัน ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าถึงกรณีที่เราต้องการให้ทุกคนเข้าถึงก็มาคลิกที่ทุกคนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่การทำให้ใช้งานได้กดหนึ่งครั้งลงไป เขาจะทำการ generate code ออกมาเป็นลิงก์ให้เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เราอยากจะเปิดเราก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราอยากจะ คัดลอกลิงก์นี้ไปให้เพื่อนใช้ทางอีเมล ทาง ไลน์ ทางเฟซก็กดที่ปุ่มคัดลอกเขาก็จะทำการคัดลอกลิงก์นี้ไป ในที่นี้ผมจะทำการทดสอบระบบนะครับ ผมก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลย อ่าถ้าถูกต้องสมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลนี้ขึ้นมาให้เราเห็นเป็นแบบฟอร์มนะครับ เดี๋ยวท่านมาลองหน้าจอตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นแบบฟอร์มว่างเปล่าอยู่ ผมจะลองทำการพิมพ์ลงไปเนี่ยดูนะครับ ดูว่าระบบนี้จะใช้งาน เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหน้าต่างพวกนี้ไปก่อนนะครับ ดูว่าระบบที่เราสร้างขึ้นมาจะใช้งานได้หรือไม่นะครับ ผมจะลองพิมพ์คนแรกก็แล้วกันนะครับ เป็นชื่อผม ณรงค์วิทย์ อ่า อ่าสิงคีบุตรนะครับ เป็นชื่อผมเอง กับถนน นะสถนละมัก โอเคนะครับ เมืองวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รหัสไปรษณีย์สามสี่หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ อีเมลก็ใช้อีเมลผมเลยนะครับ itreviewapp at gmail เสร็จแล้วนะครับจะมี สาม ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่ม Search ปุ่ม Add Record แล้วก็ปุ่ม Clear Record นะครับ ในที่นี้เมื่อผมพิมพ์ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ผมก็คลิกที่ปุ่ม Add Record ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่มาดูว่าข้อมูลที่เราพิมพ์เมื่อสักครู่นี้จะลงในระบบหรือยังครับ ผมมาคลิกที่ปุ่มนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ผมจะลองขยายให้เต็มหน้าจอนะครับนี่ข้อมูลที่เราพิมพ์เมื่อสักครู่นี้ก็จะถูกบันทึกลงในฐานข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเพิ่มคนที่สองครับ อยากเพิ่มคนที่สองท่านก็คลิกที่ปุ่ม Clear Record ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ข้อมูลก็จะว่างทุกช่อง ลองใส่อีกเป็น เป็นศิลวิทย์สิงห์บุตรก็แล้วกันนะครับ ถนนสถลมารคเหมือนเดิม นะครับอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นะครับรหัสไปรษณีย์สามสี่หนึ่งเก้าศูนย์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อีเมลเป็นนะ เอาเป็นอะไรดีครับเป็น abc แล้วกันนะครับ abc at gmail dot com นะครับเมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยก็คลิกที่ปุ่ม add record ได้เลยนะครับปุ๊บอ่าลองดูซิว่าข้อมูลคนที่สองที่เราเพิ่มลงไปจะลงในฐานข้อมูลหรือไม่เรียบร้อยครับลงมาในฐานข้อมูล Google Sheet เป็นที่เรียบร้อยคราวนี้ถึงเวลาที่เราจะลองค้นดูว่า สิ่งที่เราพิมพ์ลงไปมันสามารถค้นได้จริงหรือไม่นะครับมาลองดูนะครับจะได้หรือไม่อันดับแรกผมก็คลิกที่ปุ่ม Clear Record ก่อนนะครับนี่แล้วผมจะลองทำการเอามา Copy เอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ Copy เอาเลยเดี๋ยวเผื่อเราพิมพ์แล้วมันมีความผิดพลาดมันจะค้นไม่เจอผมก็วางลงไปในตรง first name ได้เลยนะครับคือทุก field ที่อยู่ในนี้ท่านสามารถที่จะ พิมพ์แล้วก็ให้สามารถค้นหาได้เลยนะครับ ผมพิมพ์ชื่อลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะลองคลิกที่ปุ่ม search นะครับปุ๊บนะ รอสักครู่หนึ่งเรียบร้อยครับข้อมูลที่เราพิมพ์ลงไปเจอเรียบร้อยแล้วนะครับมาลองค้นดูคนที่สองจะได้หรือไม่นะครับผมก็ทำการมา Copy ข้อมูลเดิมนะครับก็จะลองวางลงไปแทนที่ตรง first name แล้วก็ลองคลิกที่ปุ่ม search นะครับปุ๊บ อ่าเรียบร้อยครับคนที่สองก็เจอ คราวนี้ถ้าเราค้นเจอเรียบร้อยแล้วเราต้องการที่จะทำการปรับปรุงข้อมูลนะครับอ่าท่านก็อยากปรับปรุงข้อมูล field ไหนหรือ record ไหนนะครับยกตัวอย่างผมต้องการเปลี่ยนเป็นอีเมลนะครับ abc เป็น อ่า อ่าสบายนะครับสบาย อ่าสบาย at gmail นะครับผมก็คลิกที่ปุ่มหลังจากที่เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่มอัปเดตได้เลยนะครับมาลองดูว่า field ที่เราแก้ไขเมื่อสักครู่นี้จะทำการเปลี่ยนหรือไม่ลองมาดูใน field นี้นะครับ นะเห็นไหมครับตรงนี้อีเมลจากเมื่อสักครู่นี้ abc ก็เป็นสบาย at gmail dot com นะครับแล้วถ้าท่านไม่ต้องการท่านอยากจะลบทิ้งก็สามารถคลิกที่ปุ่ม delete ได้เลยนะครับปุ๊บอ่าหนึ่งครั้งนะครับ นะก็จะหายไปมาดูว่าในฐานข้อมูลหายจริงหรือไม่เรียบร้อยครับเห็นไหมครับก็หายจริงก็จะเหลือเฉพาะคนที่เราต้องการนี่ครับเรียบร้อยทั้งสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับค้นเพิ่มเติมแล้วก็เคลียร์ข้อมูลได้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ หวังว่าคลิปนี้ท่านดูจากผมแล้วสามารถเอาไปประยุกต์ต่อได้โดยมาเขียนฟังก์ชันเข้าไปเพิ่มเติมได้ใน Google Script นะครับหรือเอาไปประยุกต์ใช้งานในหน่วยงานหรือองค์กรของท่านเพื่อให้เกิดประโยชน์ในโอกาสต่อๆไปนะครับนะวันนี้หวังว่าคลิปที่ผมให้คงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยหากถูกอกถูกใจอย่างไรอย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe และปุ่มแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาคลิปในโอกาสต่อไปวันนี้โค้ชตี๋ไอที review app ลาท่านไปก่อนเจอกันในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับผม